เขามาก่อนเรานะไม่เคยมา ให้ร้องในหัวใจนั้นนะ เคยรู้รู้สึกไหมนะเคยทำมา อะ แต่แล้วพ่อบอกพ่อบอกว่าเอ้ยเข้ามาสิเข้ามาสิแม่บอกไม่ต้องเข้ามานะปิดประตูแล้วนะแม่บอกว่าอย่างนี้แหละ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
อะไรนะ
อย่าบอกนะนี่เมียน้อยพี่เท่ง
โอ้โห รูปร่างอย่างกบเงี้ยมีน้อยพี่
เนี่ย มาจากมามาจากไหนนะเนี่ยน้องนะเนี่ย
อะไร
น้องน้องมาจากปิ่นเกล้า น้องร้องไห้ไม่มีคนดูน้องน้องร้องไห้อ่ะ
เหรอ
เออน้องร้องไห้ปุ๊บน้องบอกอ้าวแม่มาไหมพ่อก็ไม่มาแม่ว่าอย่างเงี้ย เออ
แล้วแล้วแล้วเราออกออกเรามาทำไมอ่ะ
ฮะ
เราเรามาทำไม
ก็แม่บอกไม่เข้ามาไง
อ๋อแม่บอกไม่ให้เข้ามา
แม่บอกไม่เข้ามาเอ้ยเข้ามาสิพ่อพ่อบอกเอาปิดประตูแล้วเอาเข้ามาเอาไม่ได้เข้ามาเลยจ้ะ แม่บอกเอาพ่อแม่พูดอย่างนี้แม่บอกเอาไม่เข้ามาทำไมอ่ะ
คือ ใครไม่เข้ามา
แม่
แม่ไม่เข้ามาในบ้านหรืออะไร
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
แม่ไม่ให้พ่อเข้ามาในบ้าน
อืม
เออ
เพราะว่าเพราะว่าแบบเอ้าทำไมไม่เข้ามาแม่บอกเอ้าไม่เข้ามาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่ คือแม่เนี่ยบอกพ่อไม่ให้เข้ามาในบ้าน ใช่เปล่าแล้วแล้วก็ยังไง
แม่บอกว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดประตูเข้ามาทำไมอ่ะ
ก็ทีแรกแม่ก็ทีแรกแม่บอกไม่ให้เข้า อ่ะแล้วพ่อเข้ามา แล้วอะไรปิดประตูทำไม
พ่อพ่อบอกเอาเข้ามาเข้ามาแม่บอกไม่ต้องเข้ามาพ่อ
ตกลงพ่อหรือแม่อยู่นอกบ้านเนี่ย ใคร ใครใครอยู่ในบ้าน
แม่
แม่เอาช้าๆเนาะแม่อยู่ในบ้าน
แม่อยู่บ้านนะ
เออแม่อยู่บ้าน
แม่ในบ้านนะ
เออ
นี่อยู่ในบ้านแม่นะ
อ๋ออยู่ด้วย
มาด้วย
อยู่บ้านแม่ด้วยเออ
อืม เข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาแม่มา
เรียกใครเรียกใคร
เรียกเรียกพ่อนะ
เรียกพ่อเออเรียกพ่อเข้ามาเข้ามา
อืมเข้ามาเข้ามาพ่อบอกไม่เข้ามาแล้วอ้าวทำไมอ่ะพ่อปิดประตูแล้วอ่ะ มากเลยอ่ะ พ่อบอกเอ้าพ่อไม่เข้ามาเอ้าไม่ล่ะเอ้าพ่อปิดประตูเอ้าแม่บอกเข้ามาสิแม่ก็เอ้าพ่อปิดประตูแล้วนะ
เออ
ก็ก็เข้าใจนะ
เออเข้าใจเข้าใจอ๋อพ่อก็เลยไม่ได้เข้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะไม่มีอะไร
เออ มันโจรเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันโจร
คนดี ดูคนอย่าดูเปลือกนอก นี่คนดี
ไม่
นี่นี่นี่
ผัวฉันไม่ใช่โจรนะ
นี่เมียนี่
ฮะ
ผัวฉันไม่ใช่โจร
เมีย
เมียไงพวกเมียเหรอ
ผมเมียกัน
เดี๋ยวเนี่ย
เออ
มูตาต่ำมากเลย ตาต่ำ
ไม่หล่อแต่เป็นคนดีไง
ไม่ได้ชอบมองคนที่หน้าตา
เป็นโจรนะ
รู้ได้เป็นโจร
หน้าตาโจรนั่นน่ะ แล้วบอกว่าเอ้าเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมแม่
ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องแม่เรื่องอะไรไม่ต้องพูดถึงแล้ว นี่ไปไปกลับไปเลยอย่าไปยุ่งเขาแล้วอย่าไปพูดว่าเป็นโจรนะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ห้ามพูดนะ
ไม่ได้นะ
เออไม่ได้
ไม่ได้เข้ามาแม่บอก โหแล้วเข้ามา
ไปคุยคนเดียวเลยเรื่องแม่ไปคุยคนเดียวเรื่องพ่อคุยคนเดียวเลย
มันโจรมากเลยอะ
จะพูดทำไมเนี่ย หื
พ่อแม่เข้าบ้านแล้ว
อะไรวะนึกว่าร้องไห้แล้วตีมัน ไปเลยนะไม่ต้องมายุ่งเลยนะ บ้าจริงเปล่าแกล้งบ้าปะเนี่ย บ้าเปล่า
จน พ่อแม่เข้าบ้านแล้ว
มีอะไรลูก
พ่อบอกว่าเข้ามาเข้ามาแม่บอกไม่ต้องเข้ามาพ่อบอกเอาเข้ามาในปิดประตูแล้วอ่ะ
เออแล้ว พ่ออยู่ไหนอะลูก
พ่ออยู่ข้างนอก
แล้วทำไมไม่ให้เข้ามา
พ่อปิดประตูแล้ว
พ่ออยู่ข้างนอกแต่พ่อเกิดปิดประตูแล้วแม่ล่ะลูก
แม่อยู่ในบ้านนี่อยู่ในบ้านกับแม่นะ
อ๋อเหรอ อ้าว แล้วตกลงพ่ออยู่ไหนอะลูก
พ่ออยู่ในบ้าน
อ้าวพ่ออยู่ในบ้านแล้วพ่อไม่เข้ามา เอ่ออีหนูมีพ่อกี่คนเนี่ย นี่
ฮะ
เห็นโจรไหม
ฮะ
โจร
อืม อืม พ่อบอกว่าเอาเข้ามาเลยเข้ามาเขาบอกอย่างนี้
พ่อเรียกโจรเข้ามาในบ้าน
ไม่ได้แม่เรียกแม่แม่เรียกพ่อ
แม่เรียก
แม่เรียกเข้ามาเข้ามา
อ๋อเข้ามาเข้ามาแล้วพ่อก็
พ่อบอกเฮ้ยเข้าไม่ได้ปิดประตูแล้วพ่อว่าอย่างนี้
เออหยุดเรื่องพ่อไว้ก่อนนะพอดีน้าเนี่ยรู้ว่าแต่งตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยแล้วติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
คุณครู คุณครู
ตรงข้ามกับคนร้าย
ตรงข้ามกับคนร้าย
เป็นเป็น
เป็นเป็นเป็นคนดูคนดู
ครับ
คนดู
คือน้าเนี่ยนะ
คนดูนะ
เวลาใครมีเรื่องเนี่ย
เออ
น้าจะเข้าไปเคลียร์ให้เลย
เออ
แล้วก็จับคนไม่ดี
เออ
จับจับจับเป็นคนอะไรจับจับจับ
พ่อไง พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเข้ามาเขาเข้ามาอย่างนี้เลย
นี่ น้าไปได้กับแม่หนูตอนไหนเนี่ย